จังหวัดปราจีนบุรี ตัวแทนชาวบ้านยื่นหนังสือร้องเรียน นายกันตพงศ์โสกำบังพร้อมพวก ร่วมห้าคน ซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรหมู่ที่หกตำบลทุ่งโพอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี ได้ยื่นหนังสือร้องเรียนร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมกับประธานสตรอง ปปช ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติจังหวัดปราจีนบุรีโดยอ้างถึงหนังสือ ขององค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งโพลงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่อ้างถึงนายกันตพงศ์โสกำบังกับพวกห้าครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากการประกอบกิจการร้านรับซื้อขี้ยางพาราโกดังเก็บขี้ยางพาราและบ่อบำบัดน้ำเสียจากน้ำกรดที่ผสมในน้ำยางพาราของบริษัท เอสเตอร์คอเรนอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ที่ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนทำลายสุขภาพไม่สามารถดำรงชีวิตได้ตามปกติเป็นเหตุให้เกิดการเจ็บป่วยต้องไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษาจึงได้ไปร้องเรียนร้องทุกข์เพื่อขอความเป็นธรรมต่อนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งโพแต่ไม่ได้รับการแก้ไขและปล่อยปละละเลยไม่ทำการแก้ไขปัญหาทำให้เกิดการล่าช้า บริษัทเปิดดำเนินกิจการมาตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกันตพงศ์โสกำบังกับพวกได้รับผลกระทบจึงทำหนังสือร้องเรียนถึงองค์การบริหารส่วนตำบลให้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม แต่ปัญหาเรื่องกลิ่นน้ำกรดยังไม่ได้รับการแก้ไขมาจนถึงปัจจุบันจึงขอร้องเรียนว่านายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งโพไม่ปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเจตนาปกปิดซ่อนเร้นข้อเท็จจริงและละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย โดยบริษัทได้เปิดดำเนินกิจการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งโพรับทราบแต่ไม่ดำเนินการตามกฎหมาย นายณรงค์ชัย ภักดีณรงค์ ชัยประธานชมรมสตรองจิตพอเพียง ต้านการทุจริตสำนักงานปปช.จังหวัดปราจีนบุรีได้กล่าวว่าได้รับเรื่องและรับฟังปัญหาของประชาชนหมู่ที่สี่ตำบลทุ่งโพร้องเรียนว่าการสร้างโกดังเก็บขี้ยางพารานี้ได้รับผลกระทบกับปัญหากลิ่น ภาวะน้ำเสีย ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนขณะนี้ชาวบ้านได้ไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนาดีและองค์การบริหารส่วนตำบลแล้ว แต่ยังไม่พอใจในระดับหนึ่งจึงได้มายื่นคำร้องกับชมรมสตรองเพื่อประสานกับสำนักงานปปช.ดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่มายื่นหนังสือในลำดับต่อไป นายชาติบำรุงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งโพกล่าวว่า จากกรณีดังกล่าวนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งโพได้ลงพื้นที่ร่วมกับฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วหลังจากที่ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านและได้เชิญผู้ประกอบการและชาวบ้านมาไกล่เกลี่ยเพื่อทราบถึงปัญหาที่ชาวบ้านได้รับผลกระทบ ในเรื่องของกลิ่นเหม็น จริงจึงอยากให้ทั้งฝ่ายมาพูดคุยกันซึ่งยังขาดชาวบ้านหนึ่งรายที่อยู่นอกพื้นที่ไม่สามารถมารับฟังการแก้ไขปัญหาแบบระยะยาวของผู้ประกอบการได้จึงได้เร่งประสานให้เข้ามาพูดคุยเพื่อหาแนวทางออกอีกครั้งหนึ่งต่อไป News ยี่สิบสี่ ดุราทิพย์ศรี รายงาน